ใจเย็นค่อยๆพูด เอาเราก็บอกเลยครับเราก็แสดงความจริงใจครับ มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไร
ที่บอกแล้วค่ะขอโทษนะคะ
อ่า สิ่งที่เราทำไปทำไปเพราะอะไรอ่ามันเกิดจากอะไรอารมณ์ชั่ววูบหรือว่าอะไรก็พูดไปที่เขาครับในเมื่อที่เขาให้โอกาสแล้ว
ดังๆเลยพี่ดังๆเลยครับ
อ่าไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นค่อยๆพูด พูดดังๆพูดเลยครับอ่า เราให้โอกาสแล้ว อ่า เริ่มต้นจากอะไรเราทำเพราะอะไรค่อยๆพูดเรียงลำดับมา เราทำไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้น อ่า แล้ววันนี้ที่เรามาเราอยากเราต้องการอะไรเราจะขอโทษเขาอะไรยังไง ค่อยๆพูดใจเย็น อ่าพูดไปเลยพูดไปเลย อืม อืม อ่าค่อยๆพูด พูดเลยที่เราพูด พูดเลย
หน้ามันนี่ก็ได้พี่หน้ามาทางคู่คนนี้นะ
เออ
หน้ามาเลยพี่หน้ามา
อ่ะมีอะไรอยากจะพูดกับกับพี่ลำยองไหม
อ่าพูดเลย
อ่าอ่าทีเดียวเลยพี่ดังๆเลยครับบอกเลย
คะ
อ่า
ครับ
อ่าอ่ะพูดได้เลยค่ะอยากจะพูดอะไรกับพี่ลำยอง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
จากการกระทำที่ผ่านมาอ่ะรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ได้คุยกับพี่ลำยองแล้วอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ดีใจที่ที่ได้มาขอโทษพี่
อืม
ก็จะไม่มีเรื่องเกิดขึ้น
อืม
อย่างตอนนั้นที่เราติดไป มัน
ทำสาเหตุอะไรที่เราต้องทำแบบนั้น เล่าให้ฟังได้ไหม บอกพี่สิ
เรารู้จักเลย ก็ตาม
เป็นธรรมดาทั่วไปหรือเป็นแฟนคลับ เป็น
ตามธรรมดาทั่วไป
แล้วนั้นที่พิมพ์ไปอันนั้นคือ
พิมพ์เล่น แค่ ให้เรา พิมพ์แบบ ธรรมดาแบบพิมพ์ทักทายที่เขาเขาแค่
ก็คือเจตนาอยากให้เขามาเห็นคอมเมนต์เราใช่ไหมเอ่ย
แต่เขาอยากเขาพิมพ์แบบเขาขึ้นเห็นคอมเมนต์
แต่แต่รู้ไหมว่ามันค่อนข้างน่ากลัวเออแล้วทำให้คนเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ย อืมแล้วตอนนี้เรื่องมันมันมันไม่ดีแล้วตอนนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง บอกเลยจ้า
ดังๆเลยครับดังๆเลย
พี่ลำยองอยู่ตรงนี้แล
พูดดังๆเลยครับพูดดังๆเลยครับเรื่องจะได้ดีขึ้นครับ
้วเนาะ เออพี่ลำยองอยู่ตรงนี้แล้วเนาะ
ทีเดียวรู้พี่
มีอะไรอยากจะบอกความในใจอีกไหม
สิ่งที่ทำไปวันนั้นมันไม่ได้ตั้งใจเนาะหรืออะไรยังไงนะ
มีอะไรอยากพูดกับพี่ยอมไหมครับ
เนี่ยวันนี้ได้เจอตัวเป็นๆแล้วนะ
เออได้เจอแล้ว
อ่า
เขาอาจจะให้โอกาสเรา หลังจากนี้อยากขอโอกาสอยากพูดอยากขอโทษอะไรเป็นอย่างเป็นทางการอะไรอย่างนี้ครับ
ด้วย
คำเดียวเลยใช่ไหม
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนไหม
เอางี้อยากให้พี่ลำยองให้โอกาสไหมหรือว่า
ยกโทษให้ไหม
ให้ดำเนินคดีเลยหรือยังไงดี
ก็อยากก็อยากให้พี่เขายกโทษให้โอกาสให้ แต่ที่รอบหลังนี้เขา ทำตามกฎหมาย
เราไม่ทำอีกแล้วเนาะ อ่าให้สัญญานะ
อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราทำกับศิลปินหรือว่าคนที่ไลฟ์สดหรือว่าก่อนหน้านี้เคยทำมาแล้วเหมือนกัน
ลำยองเลยพูดนะคะ
เดี๋ยวเราว่าไงว่าไง
ก็ เอาเอาเอาตามตรงนะคะ ก็คือในในส่วนของเราเป็น เป็นคนสาธารณะอยู่แล้ว ซึ่ง การที่เขามาด่าเรา มันก็เป็นเรื่องปกติ คือมันมีคนด่าอยู่ตลอดอยู่แล้วอะค่ะ แต่ทีนี้มันเป็นกรณีขู่ฆ่า ขู่ฆ่าตัวลำยองด้วย พ่อแม่ของลำยองด้วย แล้วก็ คนรอบข้างของลำยองด้วย ทีนี้มันก็เลยรู้สึกว่า มันน่ากลัว เราเราไม่รู้ว่าเขาคนเขาคนนี้จะเป็นยังไง เป็นนิสัยอะไรเราเราไม่รู้จักเขา แล้วคือการการด่าเขาของกรณีของเขาเนี่ยคือด่าด่ามาหลายคนมาก
อืม
ซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่ได้ใส่ใจตรงนั้นอยู่แล้วคือเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเราก็ยังมองว่า อ่าถ้าเขามาด่าแสดงว่าศิลปินคนนั้นนักร้องคนนั้นมีกระแสเราก็พูดเป็นตกตลกฮาๆไป แต่มันล่าสุดคือเป็นการขู่ฆ่ามันก็เลยจำเป็นต้อง อ่ามาดำเนินคดี แล้วทีนี้การ อ่าทางญาติเขาก็ได้รับ หมายเรียกมารอบแรกทางคุณน้าก็ติดต่อมากับ คุณพี่ตำรวจคุณพี่ตำรวจก็โทรแจ้งลำยอง บอกว่า เอ่อ น้องเขาไม่สบายเขาอยากเรียกร้องความสนใจเป็นแบบไบโพล่าอะไรประมาณนี้ ลำยองก็เลยถามหาใบรับรองแพทย์ที่เริ่มต้น ก็ไม่เคยรับการรักษาเลย แล้วทีนี้ทางคุณแม่ก็เลยติดต่อมาทางนี้อีก เอาลำยองเห็นเห็นภาพนี้ ลำยองไม่ได้สงสารน้องนะคะแต่ลำยองสงสารคุณแม่ ลำยองเข้าใจถึงหัวหัวอก ของแม่ที่ลูก ที่ลูกทำแบบนี้แล้วคนที่เป็นทุกข์คือไม่ใช่ตัวเขาแต่เป็น คุณน้าเขาญาติพี่น้องที่เขาติดต่อมา แล้วคุณแม่เขา คือเราเราเราเห็นสภาพเรารู้สึกสงสารคุณแม่ ส่วนตัวน้องเอง ลำยองก็อยากให้น้องได้รับการรักษาค่ะถ้าน้องไม่สบายจริงๆไม่อยากให้ ไม่อยากให้ไปทำนิสัยแบบนี้กับ กับศิลปินคนอื่นอีกถ้าไปเจอศิลปินคนอื่นที่ไม่ใช่ลำยอง น้องก็คงโดน โดนฟ้อง ก็คง มีการเสียเงินเสียทองกันเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือคือคือลำยอง ลำยองก็ยังเรื่องยังไม่ถึง ศาลด้วยก็คือแค่ที่คุณพี่ตำรวจอยากให้มารับทราบอยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ถูกต้องนะคะอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเขาขอโทษลำยองก็พร้อมที่จะให้อภัยแต่ขออย่างเดียวคือ ขอให้ไปรับการรักษา
อืม
ไปรับ ยาไปปรึกษาคุณหมอไปรับยามาทานจะได้ไม่ต้องแสดงกิริยาสงสารคุณแม่ลำยองเห็นสภาพเมื่อกี้คือ คือแม่เป็นทุกข์มากกว่าน้องอีก
อืม
ค่ะ
อืม
หัวหัวอกเราเป็นลูกเราเห็นสภาพแม่แบบนี้เราก็อดสงสารไม่ได้นะคะ
อืมพอเรื่องมันคลี่คลายแล้วพี่ตอนนี้คือความรู้สึกเราเบาใจลงไหมคะพี่
เบาใจลงไหมเหรอ ก็ไม่รู้ว่าน้องอาการไบโพล่าน้องจะกำเริบอีกไหม ประมาณนี้ด้วย
อืมคือกลัวกลัวเรื่องนี้มากกว่าใช่ไหม
กลัวด้วยค่ะ กลัวกลัวกลัวเอาจริงด้วยพ่อแม่ยิ่งอยู่ต่างจังหวัดด้วยอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือถ้าน้องรับปากแล้วก็ ก็อยากจะให้น้องรักษาคำพูด ตอนนี้เราเรื่องงานเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ทำงานที่
อืมค่ะ
ทำงานที่เดิมไหมคะ ที่เดิมคือที่ที่ตัวเองเป็น
ไม่ผมไม่ได้ทำงานผมทำงานส่งของ
ส่งของและที่เป็นผู้รักษาความปลอดภัยแล้วรปภ
ไม่ใช่เพราะไกลมากผมทำงาน ทำงานส่ง
ก็เห็นในเสื้อเห็นอะไร
ใช่
อืม
เห็นบอกว่าเป็นแฟนคลับพี่ลำยองใช่ไหมคือจริงๆชื่นชอบพี่ลำยองพี่ลำยองอยู่แล้ว ถูกไหมคะหรือยังไง
ตามทั่วไปครับ
อืม
ไม่ใช่
อืม
แล้ววันนี้พี่ลำยองเขาก็พูดว่าอยากจะให้โอกาสเรา เออในการแบบว่ากลับตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยเราพร้อมที่จะ เปลี่ยนแปลงไหมคะ
ครับ
โอเค
โอเคครับ
เรื่องทั้งหมดเคลียร์เนาะ
เคลียร์ไหมพี่
เคลียร์ไหมพี่ลำยอง
เคลียร์ไหม
พี่น่าจะติดใจอะไรอีกไหมคะ
เออติดใจอะไรไหม
คืออยากให้เขา ไปโรงพยาบาลค่ะไปตรวจค่ะกลัว ก็คือเอาจริงๆถ้าเขาป่วยจริงๆเรา เราก็อยากให้เขาได้รับการรักษาคนที่สบายใจที่สุด ก็คงจะเป็น ผู้ปกครองเขาคุณแม่เขาเพราะว่า สงสารคุณแม่ ค่ะ นะคะนั่นแหละอยาก
ลองถาม
คุณแม่คะ
จริงๆเลยแล้วมึงหา
ให้น้องไปรักษาบ่คะแม่
ว่าคันบ่เฮ็ดจะบ่เหลือหรอก เป็นแบบเต้าหรอก
ลองได้ลองได้
พูดได้แม่พูดได้
จะน้อยไหนจะน้อยไหน เปล่า ก็เป็นอย่างครับนั่งอยู่ที่ตู้
คันว่าบ่ มันสิเศร้าก็เศร้าค่ะ เพิ่นสิเศร้าบ่เฮ็ดจักเทื่อ
เออ
คุย จะเป็นอย่างนั้น
เราไม่ต้องพูดเลย เผื่อ
อ่า
โอเคครับ
โอเคเนาะ อ่าโอเคค่ะเรียบร้อย
มาเทื่อนี่แม่ก็มี
อ่า
เป็นเจ้าของแล้ว
น้องป่วยจริงไหม
ก็ของแม่ป่วยแต่ว่าเป็นป่วยธรรมดาเลยค่ะเป็นหยัง จ้า
ได้รับการรักษาหรืออะไรอย่างเงี้ย
กับไปหาหมอธรรมดาเนี่ยค่ะ
อืม
เราเรายืนยันว่าเรา
จะปกป้องเขาแต่เขา
แล้วเรามีอาการป่วย
โอ้ย
เรา
เราก็เฉยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงเราก็ขอโทษแล้วก็ขอให้
คุณตำรวจคะ สรุปให้หน่อย
ขึ้นมายืนตรงที่เดิม
คุณตำรวจคะ
เชิญเชิญเชิญพี่รถเมย์ครับ
เชิญเลยค่ะ
ไบโพล่า
ทำไมนะน้องทำไมนะ
น้องไม่ได้บอกว่าน้องน้องบอกว่าน้องไม่ได้ป่วย ไม่ได้เป็นไบโพล่าอย่างที่ญาติแจ้ง
คือ คือในลักษณะแบบนี้ครับ
ตอนเนี้ย
ค่ะ
ปวดหัวแทน
ต้องเข้าใจก่อนว่าผู้ป่วยเองอาจจะไม่รู้ตัวว่าป่วยถูกต้องไหมครับหลายๆคนในสังคมเราป่วยไบโพล่าเพียงแต่อาจจะไม่รู้ตัวเพราะยังไม่ได้ไปพบแพทย์
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่าสาเหตุการไปการไม่ไปพบแพทย์ของตัวน้องเขาเองเนี่ยอาจจะมีหลายปัจจัยเช่นไม่มีเงินหรือว่าไม่มีอะไรแต่ทีนี้ก็ต้องรอให้น้องเขาไปพบแพทย์ดูก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะต้องการอย่างนั้นค่ะค่ะ
อ่าประมาณนั้น ส่วนการยอมรับไม่ยอมรับเนี่ยบางทีผู้ป่วยเองอาจไม่รู้ตัวถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อ่าถ้าการไม่รู้ตัวเนี่ยก็ก็เข้าใจเขาเนาะครับ
ค่ะ
ในส่วนตรงนี้คุณลำยองติดใจตรงไหนไหมครับ
ถ้าน้องเขาขอโทษแล้วอย่างที่ อ่าที่น้องเขารับปากไว้ลำยองก็พร้อมที่จะให้อภัย
ครับครับ
แต่ว่าก็อย่าอย่าให้ไปทำอย่างนี้กับกับคนอื่นอีกแต่ถ้าทำอีกทำอีกครั้งหนึ่งก็คือต้องดำเนินคดีนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
อ่าคือได้คำขอโทษ น้องขอโทษมาบ่อยมากทุกครั้งที่ด่าน้องก็จะขอโทษทุกครั้งแต่ว่าน้องก็ยังด่าอีก
ครับ
ฉะนั้นแล้วลำยองก็ไม่อยากให้คำขอโทษน้อง มันมันจบแค่นี้ลำยองอยากให้คำขอโทษน้องให้น้องเป็นอะไรที่คติเตือนใจตลอดเวลาให้นึกถึงหน้าคุณแม่ลำยองรู้สึกว่า ลำยองสงสารคุณคุณแม่เขามากคือคือคน หัวอกของคนเป็นแม่ค่ะแล้วมาเจอสถานการณ์แบบนี้ลำยองก็เลยรู้สึกว่า คุณแม่น่าสงสารมากในตอนนี้ แต่ว่าถ้าท่านถ้าน้องยัง ยังคิดว่าตัวเอง ทำได้รับปากอย่างที่ทำได้พี่ลำยองก็พร้อมให้อภัยก็ไม่ติดใจอะไรแต่ว่าก็เป็นหน้าที่ของคุณพี่ตำรวจต่อไป ในในในส่วนของคดีความก็เป็นหน้าที่ของ
ก็คือ
ทางตำรวจ
ในครั้งนี้ก็จะให้โอกาสน้องเขาเพราะเห็นแก่น้องเขาแล้วก็เห็นแก่แม่น้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ให้โอกาสปรับไอ้ปรับตัวเป็นคนดีของสังคมไม่ให้ไปทำกับคนอื่นอีก
ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ถ้าครั้งหน้าคือยังไงก็ยังไม่ยอมแล้วใช่ไหม
เรา
ครั้งหน้าก็คือไม่ยอมแล้วลำยองก็ ก็อยากทำให้มันเป็นคดีตัวอย่างนะคะไม่ใช่ว่าคุณจะสนุกปากหรือคุณจะจะเรียกร้องความสนใจกับศิลปินดารานักร้องทุกคนโดยการที่ให้เขาสนใจข้อความคุณแล้วคุณก็ด่าด่าด่าเขา มันมันไม่ใช่อยากลำยองอยากให้เป็นคดีตัวอย่างว่าการที่คุณด่าคน จะไปด่าหรือไปข่มขู่มันไม่ใช่เรื่องที่คุณจะทำได้ง่ายๆทำเป็นเรื่องเล่นๆได้เพราะทุกคนเขาไม่ได้เล่นกับคุณ ลำยองก็เลยคิดว่าอยากให้คดีนี้เป็นคดีตัวอย่าง ไม่อยากให้ไม่ใช่น้องเขาคนเดียวคนอื่นๆด้วยอะค่ะ ลำยองอยากให้คิดดีๆก่อนก่อนที่จะคอมเมนต์คิดดีๆก่อนก่อนที่จะด่าหรือไปข่มขู่ใครหรือจะแคปหน้าจอใครไปไปด่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้คิดดีๆเพราะว่า หลายคนก็พูดว่า ไม่เชื่อหรอกว่า จะเอาจะเอาผิดกันได้ ทุกคนก็พยายามยังไม่เชื่อหรอกว่าการที่จะมาด่าแล้วเอาผิดกันได้ลำยองก็เลยอยากทำให้เห็นว่า มันเอาผิดกันได้จริงๆนะคะ อย่าด่าอย่าข่มขู่ใคร ต่อไปนี้ก็คือก็ มันจะไม่มันจะไม่จบแค่นี้นะคะ มันก็อาจจะเป็นไปต่อตอนนี้พี่ลำยองให้อภัยได้แต่ขออย่าทำอีก ให้เป็นให้เป็นคดีตัวอย่าง สงสารคุณแม่ที่ เดินเข้ามาแล้วร้องไห้เลยอย่างเงี้ย ก็คือมันมันสงสารหัวอกคนเป็นแม่ด้วยเนาะ อย่าทำอีกนะ
พี่ลำยองค่ะอ่ะสรุปหน่อยค่ะพี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอะคะหลังจากไกล่เกลี่ย
ก็ตอนนี้ก็ถือว่าอ่าคุณแม่เขาได้พาน้องมาขอโทษ ลำยองก็ ก็ก็ต้องให้อภัยนะคะเพราะว่า เพราะว่าคนเราก็มีโอกาสทำผิดพลาดกันได้แต่แต่การที่ทำผิดพลาดแล้วลำยองก็หวังว่าเขาจะไม่ทำอีก
อืม
เพราะว่าเท่าที่อ่าเขาด่าในไลฟ์สดก็คือเขาก็ จะขอโทษ
อืม
ด่าสี่ห้าครั้งที่ไลฟ์แล้วเขาก็จะมาขอโทษครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังทำอีก ก็คือลำยองก็เลยคิดว่าการขอโทษ ถ้าขอโทษกันเฉยๆลำยองคิดว่าเขาอาจจะไม่ปรับปรุงตัวเพราะเขาคิดว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันไม่มีความผิดจริงๆ
อืม
แต่ตอนนี้คือเขาก็ต้องรับสภาพของ ของ ของสังคม เขาขอโทษแล้วลำยองก็พร้อมให้อภัยแต่ เขาหวังว่าเขาคงจะไม่ทำอีกแล้วก็เป็นกรณีศึกษาของคนที่
อืม
ที่ชอบด่าคนเขาชอบข่มขู่คนด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่าอย่าทำ
อืม
อย่าสนุกปากอย่า อย่าคิดเอาเรียกร้องความสนใจด้วยวิธีการไปด่าหรือไปข่มขู่ลำยองคิดว่ามัน คนอ่านหรือคนที่โดนข่มขู่เขาไม่สนุกด้วยแน่นอนค่ะ ลำยองอยากให้กรณีนี้เป็นกรณีศึกษาเป็นตัวอย่างจะได้ไม่ คนที่กำลังคิดจะทำ จะได้ไม่ต้องทำอีกเพราะลำยองก็อยากให้ กฎหมายไทย อ่า ชัดเจนด้วยหมายถึงว่าที่ผ่านๆมาลำยองโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้เขาว่า มันเอาผิดกันไม่ได้หรอกแต่ลำยองคิดว่าเนี่ยคือเอาผิดได้คุณพี่ตำรวจช่วยเราได้
อืม อืม
ฉะนั้นแล้วก็อยากจะ เตือนทุกคนที่กำลังคิดจะทำอย่างนี้อยู่ห้าม
อืม
ค่ะ
อย่างเคสนี้เหมือนคุณตำรวจก็บอกว่ามีอาการป่วย เป็นไบโพล่าหรืออะไรอย่างนี้พี่ลำยองว่าไง
แต่ อืม
อันนี้ต้องรอหมอไหม
ต้องรอหมอแต่ว่า ป่วยไม่ป่วยเราก็ไม่ไม่รู้นะคะตรงนั้นเพราะตัวน้องเองเขาก็บอกว่า เขาไม่ได้เป็นอะไรแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าถ้าป่วยก็ต้องไปรักษาแต่ถ้าไม่ป่วยก็
อืม
ก็หยุดหยุดการกระทำเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
อืม คือติดใจแค่ตรงนี้ตรงเดียวใช่ไหม
ใช่เพราะว่า ถึงจะป่วยหรือไม่ป่วยถ้าคุณทำแบบนี้มันก็อันตรายต่อสังคมอยู่ดีอะค่ะ
อย่างพี่ลำยองคะอย่างเหตุผลของเขาเขาบอกว่าอยากทำให้เราสนใจเขา
อ่าเรียกร้องความสนใจ
เออตรงนี้เรามองว่ามัน
ก็ทักทายอย่างอื่นก็ได้นี่ค่ะ
อืมอืมอืม
เขาเขาทักทายด้วยวิธีการหยาบคายลำยองก็อ่านทุกคอมเมนต์นะ
อืม
ทักทายกินข้าวกับอะไรลำยองก็อ่านทุกคอมเมนต์
แต่จริงๆในเรื่องเนี้ย
แต่การข่มขู่มัน
แต่จริงๆในเรื่องเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษานะว่าการทักทายโดยคำหยาบคายหรือข่มขู่เนี่ยมันก็เป็นในเรื่องของกฎหมายได้เหมือนกันเนี่ย
อืม ใช่ค่ะนั่นแหละ
เออ
จะจะยังไงก็แล้วแต่ถ้า ถ้าด่ากันหรือข่มขู่กันมันมันผิดอยู่แล้ว
อืม
ฉะนั้นแล้วคือ ไม่ไม่ต้องทำดีที่สุดค่ะจะป่วยหรือไม่ป่วยก็แล้วแต่
อ่าโอ
แต่มันก็ผิดอยู่ดีอะค่ะยิ่งป่วยยิ่งน่ากลัวอีกค่ะ
อืม อ่าสรุปแล้ววันนี้คือพี่ให้อภัยน้องแต่และในเรื่องของกฎหมายล่ะคะพี่ดำเนินการยังไงถอนฟ้องหรืออะไรยังไง
ให้อภัยค่ะ ก็ ก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยค่ะ
ของตำรวจ
อ่าก็คือพี่ถอนไหมคะหรือว่ายังไง
เพราะ ไม่ไม่ค่ะก็คือเรายังไม่ได้ฟ้องถึงทนายอยู่แล้วแต่เราจบอยู่ที่
อ่าอ่า
โรงพัก
อ่า
แจ้งความก็คือเป็นหน้าที่ของคุณตำรวจจะจ่ายค่าปงค่าปรับอะไรก็แล้วแต่คุณตำรวจค่ะลำยอง
พี่ลำยองคะก่อนหน้านี้พี่บอกว่าพี่จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดอะไรเงี้ยแล้วอะไรทำให้พี่ยอมมารับการขอโทษจากเขาอะค่ะ
คุณแม่ญาติพี่น้องเขาโทรมาแล้วเขา เขาน่าสงสารมากนะคะบางทีการที่เรา เลี้ยงลูกคนคนหนึ่งมามันก็ไม่ไม่ได้ทำให้ อ่า ยังไงล่ะมันไม่ได้เลี้ยงได้ใจเลี้ยงได้แต่ตัวหัวอกคนเป็นพ่อคนแม่เขาก็ต้องเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีอยู่แล้วแล้วเรามาลองมาเจอ เคสอย่างเงี้ยแล้วแม่เขาเดินทางมาจากต่างจังหวัด ไม่รู้ว่าจะมีค่ารถกลับไหมเราก็ยิ่งสงสารอย่างนี้ค่ะ แต่ตัวน้องเขาเองไม่รู้ว่าจะนึกถึงหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ไหม แต่ตัวเราเองเรานึกถึงไงคะเพราะเราก็ยังมีพ่อมีแม่อยู่เราก็เลยคิดว่าการให้อภัย แต่เราไม่ได้ให้อภัยในสิ่งที่เขาข่มขู่แต่เราให้อภัยในสิ่งที่ เขายอมขอโทษมาพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่เขายอมที่จะขอโทษต่อหน้าสื่อ ค่ะ
อืม
เราเราเลยคิดว่าการให้อภัยน่าจะเป็นการให้ทานอย่างหนึ่ง
อืม
ลำยองเลยคิดคิดอย่างนี้ คิดถึงหัวอกคุณแม่มากกว่าที่สุดอันดับแรกเลยที่ลำยองเห็น
อืม
เขาเขา เขาเป็นคนแก่แถวบ้านมาแล้วไม่รู้ว่าลูกไปทำอะไรบ้างเงี้ยค่ะก็เลย ให้อภัยดีที่สุดแล้วล่ะค่ะตอนนี้
โอเค
ค่ะ
อ่ะทุกคนเคลียร์เนาะ อ่า ขอถ่ายรูปพี่หน่อย